ผมหม่อมราชวงศ์อนุพันธุ์พงษ์ จักรพันธุ์เป็นสถาปนิกเป็นเม็ดเลือดขาวแบบเฉียบพลัน ตอนหน้าถ้าผมทานอะไรไม่ได้เลย เดินไม่มีแรงนอนเดินหน่อยก็เหนื่อยการก็ไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่แต่ว่ายารักษานี่มันไม่มี พอดีภรรยาเนี่ยมาพบในการสัมภาษณ์ทาง YouTube นะฮะแล้วก็ขอพบผู้เชี่ยวชาญของ APCO มันไม่ใช่ยานะฮะไม่น่าเชื่อผมว่าใช้คำว่าไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะช่วยเราได้ขนาดนี้นะทุกอย่างดีขึ้นหมด คุณภาพชีวิตดีขึ้น ทำไมพบด้วยตัวเองเนี่ยใครมาเล่าให้ฟังในผมไม่เชื่อ มาสิงหาคมปีที่แล้ว 2562 เนี่ย ก็เริ่มมีอาการแปลกๆจิตใจไม่เบิกบานสมองไม่ปลอดโปร่งเดือนกันยายนอาการก็เริ่มมากขึ้นจนกระทั่งภรรยาเห็นว่าถ้าจะไม่ได้การ เราไปเจอผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านโลหิตวิทยาพอดีเลยโชคดีต้องเจาะไขกระดูกพบว่าไม่ใช่เม็ดเลือดขาวสูงอย่างเดียวแต่ว่ามี มะเร็งเม็ดเลือดขาว แบบเฉียบพลัน รักษาตามอาการนะแต่ส่วนใหญ่นี่จะเป็นการให้ยาที่เป็นกรดหรือยาควบคุมเม็ดเลือดขาว แล้วก็อาการก็ไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่แต่ว่ายารักษานี่มันไม่มีภรรยาเห็นว่าอย่างนี้เราหา ทางเลือกใหม่ก็ไม่ทุเลานะก็ ดูจะ หนักข้ออีก หมดหนทางนะฮะพอดีภรรยาเนี่ยมาพบในการสัมภาษณ์ทาง YouTube นะฮะก็เลยได้ติดต่อมาแล้วก็ขอพบผู้เชี่ยวชาญของ APCO นะฮะซึ่งได้ให้คำแนะนำอย่างดีรับประทานมาตอนนี้ การก็ดีขึ้น ที่ว่าดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคือแรกเริ่มทีเดียวน้ำหนักจากเคย60เนี่ยลดเหลือแค่50กว่า51ประมาณนั้นนะฮะพอหลังจาก60วันที่ทานนวัตกรรม APCO ตัวนี้แล้ว ปรากฏว่าทานอาหารได้มากขึ้นเดี๋ยวนี้จนน้ำหนักขึ้นมา4กิโลกรัมกางเกงตัวนี้เคยนุ่งไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันหลวมมากตอนนี้พอดีเลยช่วงก่อนเนี่ยที่ผมเดินไม่ได้เลยนะเดิน ไม่มีแรงนอนเดินหน่อยก็เหนื่อยแล้วก็จะมีอาการแบบ อยากจะหลับอย่างเดียวอะ มาตอนหลังนี่ก็ดีขึ้น แล้วโดยเฉพาะอย่างวันนี้ เห็นได้ชัดเลยว่า ภรรยาทักว่า วันนี้เดินเร็วนะ ผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลเป็นประจำตอนนี้นะฮะบอกว่าทุกอย่างดีขึ้นหมดแล้วก็เลยลอง ใช้วิธีลดยากด ก็ยังไม่ทราบว่า ผลจะเป็นยังไงต้องไปตรวจอีกครั้งแม้กระทั่งไอนะฮะซึ่งรักษาไอด้วยกัน ผู้เชี่ยวชาญท่านนี้บอกว่า ไอดีขึ้นมากเป็นปกตินะเพราะว่าอาการดีขึ้นก็ เลย ลดการให้เลือด นะฮะเหลือถุงเดียวสองสัปดาห์ก็ไป2 สัปดาห์ที่แล้ว ก็ไปมันก็ เหลือถุงเดียว จากที่เคย2 ถุง ก็เลยคิดว่าถ้าเรารายงานให้ทางเจ้าของนวัตกรรม ได้ทราบว่าผมเป็นยังไงเนี่ยมันก็น่าจะ เขียนเป็นหัวข้อเป็นข้อเป็นข้อว่ามีอาการอย่างนี้ เลยใช้วิธีบันทึกเสียงเอาไว้ แล้วก็มาไปแกะเอาเองที่บ้าน แล้วก็มาเรียบเรียง ก็ไปครั้งนึงก็ส่งให้ ถึงครั้งแรกอาจจะเยอะหน่อย คุณภาพชีวิตดีขึ้น ไม่น่าเชื่อผมว่าใช้คำว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าจะช่วยเราได้ขนาดนี้นะ ทำไมด้วยตัวเองเนี่ยใครมาเล่าให้ฟังเนี่ยผมไม่เชื่อ ดีใจนะที่ได้มา เผย ความในใจทุกอย่างดีขึ้นหมดคุณภาพชีวิตดีขึ้น